โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ผมมาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะพี่น้องมา มื้อนี้มาค่ำพี่น้อง ได้เมนูตำซั่ว หัวหอยพี่น้องตำซั่วข้าวปุ้นหัวหอยครับผมนี่มา แซ่บๆกับนุ๊กนิคกับผักกาดขาวนะพี่น้องกับ แตงไทยกับแตงกวาพี่น้องมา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  เผ็ดๆเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอาแบบเผ็ดสะใจเลยนะครับผมนี่อืม เบิ่งเส้น แซ่บๆนะพี่น้องนะ อืม นัวครับพี่น้อง หอยเชอรี่พี่น้อง กรุบๆเลย อืม โอ้ย กรอบดี เอาช้อนตักเอาพี่น้องเอา อืม อืม นัวครับพี่น้อง บ่คักพี่น้องใส่มือโลด อืม หัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง หัว พอดี ก็เลยบ่หยาบกรุบๆเลยพี่น้อง คันหน่วยใหญ่มันหยาบ อืม โอ้พี่น้อง กรุบดีนะพี่น้องนะ หัวพอดีกินนะครับพี่น้องกำลังพอดี หลายโพดเลยพี่น้องนี่นุ๊กนิคอิ่มแล้วนะครับผม กินไส้กรอกมากเลยพี่น้อง พัก ก็ขอบขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะ ทุกการคอมเมนต์นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นุ๊กนิคนะครับ บางที่นุ๊กนิคอ่านแต่บ่ได้ตอบนะครับพี่น้อง นุ๊กนิคอ่านเบิดนะครับแต่ว่าบ่มีเวลาว่างนะพี่น้องเฮ็ดงานนะครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆไปนำกันนะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมีความสุขหลายๆนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้โรคภัยก็อย่าได้มีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แบมือก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้บังพาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ